สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของคอลลาเจนกันนะคะ คอลลาเจนก็คือเส้นใยโปรตีนชนิดหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบหลักของผิวหนัง เส้นผม ขน เล็บ กระดูกกระดูกอ่อนนั่นเองนะคะ คอลลาเจนนั้นก็จะช่วยในเรื่องของความเต่งตึง กระชับ ความยืดหยุ่นและช่วยในเรื่องของข้อต่อค่ะ ข้อต่อข้อเข่าเสื่อมด้วยนะคะ คอลลาเจนนี้เป็นสิ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเองได้นะคะ สร้างมาจากไหนก็สร้างมาจากที่อาหารที่เราทานในแต่ละวันนั่นเองนะคะ คอลลาเจนจะแบ่งออกมาเป็นสามชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือชนิดที่อยู่ในเล็บ เส้นผมผิวหนังนะคะ แล้วชนิดที่สองก็คือจากกระดูก ชนิดที่สามก็คือกระดูกอ่อนนะคะ แล้วเจ้าคอลลาเจนนี่มันมาจากไหน อยู่อยู่อยู่ที่ใดบ้าง ก็คือหนึ่งมาจากทะเลน้ำลึกนะคะ อย่างเช่นปลาแซลมอน ปลาทู ปลาทูน่านะคะ เป็นเป็นคอลลาเจนชนิดที่แบบมีประสิทธิประสิทธิภาพมากที่สุดในบรรดาคอลลาเจนอื่นๆนะคะ คอลลาเจนที่สองก็คือคอลลาเจนที่มาจากเนื้อสัตว์นะคะ จากเอ็นวัวเอ็นข้อต่างๆเนี่ยแหละค่ะ อันที่สามคือมาจากผักและผลไม้ที่มีสีแดงส้มอย่างมะเขือเทศ ฟักทอง แครอทนะคะ อันสุดท้ายคือมาจากผักผลไม้สีเขียวอย่างบรอกโคลีใบตำลึงอะไรพวกนี้นะคะ พอรู้อย่างนี้แล้วไปหาทานนะ โอเค คอลลาเจนเสริมที่เราจะกินกินเข้าไปได้เนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นหาก หนึ่ง เราต้องกินน้ำเยอะๆ สอง เราต้องกินวิตามินซีไปด้วยนะคะ ดังนั้นจะสังเกตได้ว่าคอลลาเจนแต่ละแต่ละอย่างเขาจะให้กินวิตามินซีเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องของประสิทธิภาพนั่นเอง และสามก็คือต้องกินในขณะที่ท้องเราว่างนะคะ เพราะเวลาเราท้องเราว่างท้องเราหิวเนี่ยร่างกายต้องการสารอาหารเราพอเราใส่คอลลาเจนเข้าไปเนี่ยร่างกายมันก็จะดึงคอลลาเจนไปใช้มากที่สุดนั่นเองค่ะ แต่ละคนเนี่ยจะใช้คอลลาเจนแตกต่างกันไปนะคะ จะต้องการคอลลาเจนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ อย่างบอกว่าเพื่อนบางคนเนี่ยเขากินกินคอลลาเจนแค่สองกรัม ผลเขาก็เห็นได้ได้ชัดมาก อย่างเราเนี่ยกินไปสิบกรัมมันก็ไม่เห็น เพราะเนื่องจากว่าเราไม่ชอบทานผักทานอะไรอย่างนี้นี่เอง ร่างกายเราคือต้องการคอลลาเจนมากกว่าสิบกรัมนั่นเองนะ คุณต้องกินเยอะๆ กินผักกินผลไม้เยอะๆ แล้วก็กินพวก เนื้อสัตว์ด้วยนะคะ โอเค ทางที่ดีก็คือคุณไปหาหมอและให้หมอตรวจเลือดนะคะ หมอก็จะบอกได้ว่าปริมาณของคอลลาเจนในเลือดของคุณน่ะเท่าไหร่ แล้วคุณควรกินกินเพิ่มเท่าไหร่นะคะ อันนี้ ไปสืบเสาะมาจากอินเทอร์เน็ตมานะคะ ว่าคุณควรจะตรวจเลือดแล้วคุณจะรู้ค่าเลือดมาด้วยนะคะ ต่อไป เอ่อเขาบอกว่าคอลลาเจนเนี่ย ควรกินอย่างน้อย สามถึงสี่ กรัม นะคะ แต่ในทุกๆที่เราไปซื้อมาเนี่ย อย่างเนี้ยค่ะ อย่าง อย่างของทาซื้อมาเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าให้กินในแต่ละวัน สิบถึงสามสิบ กรัมนะคะ ซึ่งมันก็ได้ผลตาใช้มาแล้วประมาณเดือนหนึ่ง พอรู้สึกว่าอาทิตย์ที่สองเนี่ย ตาก็จะมีความรู้สึกผิวของเราอะเนียนขึ้น มีน้ำมีนวลขึ้น ไม่แห้งเวลาหลังจากอาบน้ำหรือว่า เอ่อ เอ่อ อยู่บ้านตอนกลางวันอะไรเงี้ย บางครั้งเราจะมีความรู้สึกว่าผิวเราแห้ง แต่นี่ไม่ผิวรู้สึกว่าผิวแบบ ผิวมีน้ำอะค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ การเลือกซื้อ เอ่อ คอลลาเจนนะคะ ก็ให้ดูว่าคอลลาเจนนั้นน่ะเป็นคอลลาเจนประเภทไหน อย่างนี้เขาก็เรียกเขาเขียนบอกว่าเป็นคอลลาเจน เอ่อ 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 ชนิดที่หนึ่ง ชนิดที่สอง ผสมกันนะคะ ก็นั่นก็คือว่าเล็บเส้นผมผิวหนังแล้วก็กระดูกนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ สิ่งที่สองที่ควรจะต้องดูก็คือว่าทำมาจากอะไร อย่างของตานี่จะเป็นเขียนว่า marine นะคะ marine ก็คือบอกว่า เอ่อ เป็น anti aging นะคะ marine คือปลาจากทะเลน้ำ จากปลาจากทะเลน้ำลึกนะคะ นี่สิ่งที่ใช้ไป แล้วข้อสาม คอลลาเจน ประมาณของคอลลาเจนอะปริมาณของคอลลาเจนมีเท่าไหร่ที่เขาบอกมาในในกระปุกหนึ่งอะค่ะ อย่างบางคนเขาเขียนว่า ห้าพัน กรัม คุณต้องถามผู้ขายด้วยนะ เวลาคุณซื้อตามอินเทอร์เน็ตตามแม่ค้าอย่างเงี้ย คุณถามว่ามีมีปริมาณของคอลลาเจนเท่าไหร่ ไม่ใช่ปริมาณสุทธินะคะว่ากล่องนี้หนักเท่าไหร่ ปริมาณของคอลลาเจนนะคะ แม่ค้าก็จะตอบคุณว่า อ๋อ มี ห้าพัน มิลลิกรัมค่ะ ห้าพัน มิลลิกรัมก็คือ ห้า กรัมนั่นเองนะคะ โดยปกติเราต้องกิน สิบ กรัม นั่นไม่ นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเราซื้อมา ห้า ห้าพัน ห้าพัน มิลลิกรัม หรือ ห้า กรัมเนี่ย เราต้องกิน สอง ช้อน เพื่อให้ได้ เพื่อให้ได้ครบ สิบ กรัมนั่นเองค่ะ อย่างของตาก็เหมือนกันเนี่ยเขาเขียนบอกว่าหน้า หน้า หน้ากล่องเนี่ยเขียนว่า หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม นั่นก็แสดงว่า สิบ สิบ กรัม แต่ว่าตาต้องกิน สอง ช้อนเขาเขียนบอกว่าสองช้อนถึงจะเพียงพอ นั่นก็หมายความว่าช้อนหนึ่งตาได้แค่ ห้า ห้าพัน มิลลิกรัม หรือ ห้า กรัมเท่านั้น ดังนั้นตาต้องเขียนต้องกินสองนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เสียดายมากเลยนะ ตากินไปแล้ว แล้วมันได้ผลมากๆ แล้วผิวเนียนมาก ผิวเต่งตึงมากจริงๆจริงเอ่อ แต่ว่ามันหมดไป มันหมดแล้วตาสั่งใหม่แล้วมันมันไม่มีให้สั่งแล้ว ต้องรอดูว่าเขาจะผลิตมาเมื่อไหร่ ราคาก็ถูกก็ถูกนะ ถูกดีประมาณ ยี่สิบ ยูโรนะคะ แล้วตาก็ไปซื้ออันใหม่ ซื้ออันใหม่ก็จะเป็นแบบว่าซองสีฟ้าๆยี่ห้ออะไรไม่ทราบละ แต่นั่นก็ดีดีกว่าตัวนี้อีกปริมาณเขาให้ ต่อช้อนนะคะ สิบ กรัมมาเลยเต็มๆ แล้วปริมาณปริมาณของปริมาณของน้ำหนักตัวเนี้ยเขาให้ปริมาณมา ห้าร้อย กรัมเลย คือเยอะมาก เยอะกว่าตัวนี้ ตัวนี้ให้แค่ สามร้อย กรัมมานะคะ ก็เวลาเลือกซื้อก็เลือกซื้อดีๆนะคะ โดยสังเกตที่ว่าเป็นคอลลาเจนประเภทไหน ประเภทหนึ่ง ประเภทสอง ประเภทสาม อันดับสองคือมาจากอะไร มาจากผักผลไม้หรือมาจาก มาจากเอ่อเอ็นวัวเอ็นควายนะคะหรือว่ามาจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะให้เลือกเอาปลาทะเลน้ำลึกหรือเขียนว่า marine นะคะ marine Kollagen นะแล้วอันที่อันที่สามที่ต้องเอ่อ ดูก็คือปริมาณของคอลลาเจนที่เขาให้มาว่า ถึงสิบกรัมไหมหรือว่าแค่ห้ากรัมนะคะอย่างที่เราซื้อในตาม ดี เอ็ม ทั่วไปมันบางยี่ห้อมันเขียนแค่ สามพัน มันก็ไม่ถึงอะนะคะมันแค่สามกรัม หรือประมาณนั้นใช่ไหมคะหรือว่าบางคนก็แบบแทบจะมีเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมอะไรประมาณนี้คือคอลลาเจนน้อยมากน้อยน้อยมากนะคะแต่คุณอาจจะใช้แล้วดีก็ได้เพราะว่าเนื่องจากคุณกินผักกินผลไม้มาเยอะมันก็เลยมันก็เลยมีผลตอนนั้นได้นะคะโอเคค่ะตอนนี้ก็มาแนะนำแล้วนะอาจจะอธิบายไม่ค่อยชัดมีปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะคะขอบคุณค่ะวันนี้ไปลาสวัสดีค่ะ